stain from the Maybe people just who deceive it. me My break it. through the chains do oh, free me Look at the oh, chains, look at the plan it's Pulling a mob, oh, push push the staff, them out, pushing the train I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange I'll be the best above all the rest, put me to the test. No, expect nothing less, your check as I'm, I'm chest. Captain happening next? He yet? got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, That's a blessing. New focus, no guessing. Just bold an obsession, all in his possession. You got the attention. i leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Oh. You could try to play, but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing. คุกก so like ี้แลนด์ช็อปรับเติมเกมอ e ีฟุตบอลและเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกลัวเติมเองเติมไวสายฟ้าแลบต้องที่คุกกี้แลนด์ช็อปให้บริการ9โมงเช้าถึงตีหนึ่งสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนมาอัพเลีอเนเมสซี่ร่างบิ๊กไทม์ทีมชาติครับร่าง8บรุงอดร่างนี้เลยครับเปิดได้เมื่อคลิปล่าสุดที่ผ่านมานะขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับถ้ามีโอกาสแต่ต้องหมายเหตุว่าถ้ามีงบด้วยนะถ้ามีโอกาสอาจจะกลับมาทําคลิปเปิดแพ็คอีพีอีกครับทุกคนหลังจากที่ผมเปิดแพ็คล่าสุดเมสซี่ร่างนี้ร่างทีมชาติครับ คงไม่ต้องสาธยายอะไรมากสำหรับร่างทีมชาตินะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตันอยู่ที่ร้อยสี่ใช่ไหมร่างอื่นก็ตันร้อยร้อยห้าเนาะแต่เราจะไม่พูดถึงร่างอื่นครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาอัพร่างทีมชาติครับวันนั้นเปิดไปพันทองได้อีปิบิ๊กไทม์มาหนึ่งตัวก็ถือว่าโคตรคุ้มนะครับโอเคเรามาเข้าประเด็นกันใครยังที่ยังไม่ได้กดซับฝากกดซับกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคนร่างนี้ลองไปดูกันก่อนว่า เพลงของเขาก็คือ d e e p Flying Forward กองหน้าตัวหลอกครับกองหน้าตัวหลอก Dive Flying Forward ก็คือฟอร์ไนฟอร์ไนหมายความว่ายังไงเป็นกองหน้าที่มักจะดรอปตัวลงมาต่ำครับทุกคนเคยเห็นเฮลิเคนไหมดรอปตัวลงมารับบอลจากกลางสนามลงมาเชื่อบอลกลางสนามแล้วแทงให้ปีกสองข้างวิ่งเข้าทำประมาณนั้นครับเราไปดูกันก่อนว่า d e e p Flying Forward แสดงผลในตำแหน่งใดบ้างผมจะพาทุกคนไปดูครับ กดอ,อื่นไปที่ extra แล้วไปที่รูปหนังสือครับแล้ว general information ที่หนังสืออีกทีนึ่งจากนั้นไปที่นี่เลยครับเดี๋ยวนะเดินหาแป๊บหนึ่งโอเค player play style ครับตรงนี้ครับมาแล้วก็เลื่อนไปหาที่ d i s p lying a forward ครับ นี่ทุกคนนี่เลย d i ล p lying forward แสดงผลในตำแหน่ง cf และ ss เท่านั้นนะครับแต่ถ้าจับเมสซี่ไปเล่นปีกหรือเล่น aff ก็เท่ากับว่าจะเป็นออฟไซด์ทันทีผมว่าออฟไซด์ดีกว่า d i ล p lying forward ความคิดเห็นส่วนตัวครับทุกคนคิดว่ายังไงเพราะว่าเมสซี่ไม่เหมาะกับหน้าเป้าทุกคน เมสซี่ไม่เหมาะกับหน้าเป้าครับจบสกอร์คมจริงแต่ด้วยความสามารถของเมสซี่เป็นตัวที่เก็บบอลได้ดีเลี้ยงบอลได้ดีทำเกมเองได้จบสกอร์เองได้ฉะนั้นเล่นในตำแหน่งครีเอทีฟเพลย์เมเกอร์จะดีที่สุดถ้าจับไปเล่นเอ f ก็จะเป็นออฟสไตน์ style. ผมจับไปเล่นเอจะดีกว่าครับถ้าจับไปเล่นปีกก็จะเป็นออฟไตน์นะเพราะว่า ดิสไลน์ฟอร์เวิร์ดแสดงผลแค่ C.F กับ S.S นะครับโอเคไปกันทีนี้เรารู้แล้วว่าแสดงผลในตำแหน่ง C.F กับ S.S เท่านั้นแต่คลิปนี้ก็จะลองจับไปเล่นทั้ง3ตํตำแหน่งดูจับไปลงทั้งปีก F.F แล้วก็ C.F นะโอเคดูข้างใน เมซี่ลังนี้อายุ35ปีครับแน่นอนครับถนัดเท้าซ้ายนะแล้วเวล34ทุกคนเวล34เวลาอัพใช้เทนน่ปโปรแกรมเยอะมากๆครับแสนกว่าทุกคนถ้าใครไม่มีเทนนิ่โปรแกรมก็ลำบากหน่อยสายฟรีก็ลำบากหน่อยครับถ้าจับสุ่มฟรีแล้วก็ต้องไปหาเทนนิ่โปรแกรมอีกเยอะเลยครับสุ่มฟรีได้มานะถ้ามีทองฟรีเนาะก็ยินดีด้วยครับสำหรับคนที่เปิดได้ฟรีนะ ร้อยเดียวได้สองร้อยได้สามร้อยได้ยินดีด้วยครับคุณโชคดีมากๆตัวนี้เป็นอีพิก i ิกท m e ในวันที่13ธันวาคมปี2022ปีที่แล้วครับอายุ3 5ปีร่างแชมป์โลกอโอเคลิฟตไล่ยิ่ง f o r w a แล้วดู AI ครับโอ้โหผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีผลยังไงบ้างนะเดี๋ยวไปศึกษาที่หลังครับก็เล่นได้ตำแหน่ง CFSS AF แล้วก็ปีกขวาครับค่าพลังไม่ตกนะร้อยสี่หมดเลยครับแต่ถ้าจับไปเล่นปีกซ้ายก็ได้อยู่แต่ค่าพลังตกนะปีกขวาปีกขวาต่ำนะ RMF ก็ได้อยู่แต่ค่าพลังตกครับโอเคนี่เวลหนึ่งนี่เวลหนึ่งทุกคนทองบอลร้อยอะเวลหนึ่งเลี้ยงบอลเข้าเ็ถ้าลงทีมก็นู่นเลยครับทองบอลร้อยสามะ เท้าขวาครับแทบไม่เคยใช้เลยครับแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีนะสามเต็มสี่ครับใช้ได้อยู่นะเท้าขวา,ขวาอย่ลองใช้กันครับฟอร์มคงเส้นคงวาครับต้องแบบนี้ครับเมสซี่ฟอร์มคงเส้นคงวาแล้วค่าคอมฟิตอยู่ในเกณฑ์ปานกลางโอเคอยู่นะไม่โลนะค่าคอมฟิตถ้าไฮนี่สุดยอดครับแต่ว่าเหมือนจะทุกล่างไม่มีไฮนะค่าคอมฟิตอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับไปดูบูสครับล่างนี้บูส King football, กิ่งออฟฟุตบอลก็ราชาฟุตบอลครับบวก4บวก4ที่ดิฟไล่ยิงครับออไม่ใช่บวก4ที่ดิบบิ้งครับเลี้ยงบอลบวก4ที่ทายโพูิชั่นการข้องบอลครับบวก4ที่ความเห็งแก่งครับแล้วก็บวก4ที่บาลานซ์สี่อย่างเลี้ยงบอลค้องบอลความเห็งแก่งและบาลานซ์ครับบวก4ชอบอามากๆสกิลครับสกิลไม่ต้องหมด10สกิลครับ ตะเบิ้ลฮัทลองแรงเคอร์เลอร์ดิปปิ้งช็อตครับชิปช็อตคอนโทรลลองแรงชุตติง้งยิงไกลนะมีปั่นโค้งกับยิงไกลสบายมากครับแล้วยิงจังหวะเดียวเพื่อทำช็อตวันทัสพัสทูสพัสแต่บอลทูสช่องยิงจุดโทษกับตันซี่ถ้าจะให้เปิดเพิ่มผมอยากจะใส่หมักเซเทิร์นนะเดี๋ยวผมใส่เลยแล้วกันใส่หมักเซเทิร์นกับไฟไติ้งสปิดิดครับแล้วนอกนั้นก็ มีอะไรก็ใส่เข้าไปครับโซคอนโทนก็ได้โซคอนโทนยังไม่มีเนาะอ่าโซคอนโทนก็ได้ครับนะไฟติ้งสเปริตแล้วก็มักซีเทิร์ตอนนี้ผมมีมักซีเทิร์ละไฟติ้งสเปริร์ทยังไม่มีนะเดี๋ยวผมใส่มักซีเทิร์เข้าไปนะโอเคแล้วเดี๋ยวนะใส่ไปก่อนเลยครับลักซี่ทรานสเฟอร์ผมขอเป็น เย็นนะนี่ไฟติ้งสไปริตผมผมไม่ยอมเสียสละสามตัวนี้แน่ๆอ๋อเป็นมักเซเทิร์เนาะสกคิลเข้าไปครับมักเซเทิร์ครับมาขอ,อเป็นตัวนี้แล้วกันผมจะเสียสละอินเนสตาครับทุกคนอะินเนสตานะราคาจะถูกกว่า ผู้คนครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยโอนสกิลนะถ่ายถ่ายทออสกิลครับสำหรับการโอนสกิลร่างเล็กๆร่างสีดำๆทึบๆตรงช่องเล็กๆเป็นตัวย่อยนะเป็นตัวสลายครับร่างใหญ่ๆตัวนี้การ์ดใหญ่ๆที่โชว์อยู่ตรงนี้จะเป็นตัวหลักครับเราต้องไปที่ตัวหลักก่อนแล้วก็กดลักซี่ทานเฟอร์ที่ตัวหลักเสร็จแล้วมันจะไปค้นหาตัวที่เราจะย่อยครับประมาณนี้ตัวนี้ ลักษณะนี้ผมก็จะย่อยโอนจากอินเสตามาให้เมสซี่นะครับโอเคไปกันครับราคาโอน300แสนทนโอ้โแหแพงเนาะไม่เป็นไรครับจัดไปก่อนลักซี่ทรานเฟอร์ครับแต่เมสซี่ผมล็อกไปแล้วไม่ต้องห่วงถ้าใครยังไม่ล็อกนักเตะตัวหลักแนะนำให้ล็อกก่อนครับโอเคมาแล้วนะ เมสซี่ล็อกไปแล้วครับตอนนี้หลังจากที่โอนอินเนสตามาเลเวลของอินเนสตาก็จะมาที่เมสซี่ทั้งหมดนะครับแต่เผอิญเมสซี่ของผมมันต้องใช้อะไรอะ่ะใช้เทคนิคโปรแกรมแสนกว่าทุกคนนี่ตอนนี้ได้แค่ววล25นะได้เวลแค่25นะแสดงว่าอินเนสตาเวล25ครับเมสซี่ของผมเวล34ฉะนั้นเราต้องบวกเพิ่มอีก ถ้าผมไม่โอนอินสตามาเมสซี่ตรงนี้จะต้องอัพอยู่ที่แสนกว่าเทนนี่โปรแกรมครับโอเคเข้าใจตรงกันตามนี้นะถ้าใครไม่มีเทนี่โปรแกรมก็ลองใช้วิธีนี้ดูก็แล้วกันโอนจากตัวเก่าโอนเรวจากตัวเก่ามาหาตัวใหม่นะครับประมาณนี้แล้วอย่าลืมล็อกตัวใหม่นะครับโอเคตอนนี้ผมก็ประหยัดไปอีกครึ่งนึงตอนนี้เวลยีแล้วนี่ จะใช้เพิ่มแค่แค่นี้นะอ่าโอเคแค่นี้ครับหกหมืนกว่าหกหมืนแปดพันเทนน่โปรแกรมจากเดิมแสนกว่านะตอนนี้ใช้แค่หกหมืนกว่าครับโอเคไปครับจัดมาแล้วจะได้อยู่ที่66สิบหกโปร p o คช t มาม กดออโต้อัพจะได้11 4 12 84ครับทุกคนไปดูไปดูใส้ในกันก่อนมาจันอยู่ที่1 0 4นะกดออโต้อัพร้อยแล้วบู๊ต์4ครับ100ต้จัน100งแล้วบู๊ต์4นะลงทีมมาดูครับเก็บลุก91ครับการของบอเลมบอนครับ88 100 103ครับส่งซ่าส่งยาวนี่ กลางๆเนาะ70กว่าครับ78 75ฟินิชชิ่งครับ93ลูกมงเจบเอ็ครับแน่นอนครับคงไม่มีใครเอาเมสซี่ไปตั้งเป็นตัวมงเนาะเซ t พีทครับ96แล้วลูกปั่นโค้งดูครับลูกปั่นโค้งนี่แข่งแบ็คแฮมได้เลยครับ99นะปั่นโค้ง99ครับปั่นโค้งสวยๆเลยข้ามเกมรับไปครับแล้วไปดูที่สปีดครับสปีด84แล้วดูสปีดต้นเนาะสปีดต้น98 เกือบ99เกือบร้อยแล้วสปิดต้น98นะทิกิ้งพวเวอร์83ครับดรอปลงมาหน่อยจัมปิ้งครับกระโดด70ดูความแข็งแกร่งครับความแข็งแกร่งล่างนี้นะ92ครับแล้วบาลาน97ครับทุกคนโอ้โหบาลาน97สุดเกือบ99แล้วบาลาน97นะทรงตัวดีมากครับบาลาน97โอเคประมาณนี้แล้วสตาบิน่านะ สตาปบิน่านี่เป็นที่น่าเป็นห่วงที่สุดรับ78ครับสตาปบิน่าทางนี้โอเคไม่แน่ใจว่าร่างอื่นจะเท่าไหร่เนาะโอเคแนวทางแรกครับกดออโต้อัพไปดูแนวทางที่สองครับแนวทางของผมนะมาสิบเอ็ด 6 11 8 4ไปดูครับชูตติ้ง11บเ็ดริบบิง6เสจ็ดไปเด็กเทเลตี้11ลูบบบดิสตนตแแล้วอาริอันสตน4ครับที่เหลือโอเคประมาณนี้ตันร้อยเหมือนกันครับลงพีมได้ร้อยครับมาไปดูเลย ดูครับเกมลุก90ควบคุมบอลน,นะ90เลี้ยงบอล103คองบอล103โอ้โห90 103 103สุดๆส,สูงสั้นสูงยาวครับค่อนข้างดรอปลงมาหน่อยเนาะกากลางครับ78 75นะฟินิชชิ่งเท่าเดิมครับเท่ากับเมื่อกี้ครับ93ลูกโมงครับ71เท่ากับเมื่อกี้กันเซตพีชกับปั่นโค้งก็เท่ากับเมื่อกี้ครับ96 99นะสุดๆครับ ลูกบอนโคง้งแล้วสปีดครับสปีด84สปีดต้น97ครับทุกคนสปีดต้น97นะดรอปลงมาจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับแล้วคิกกิ้งพาวเวอร์ครับ83จัมปิ้ง69นะจัมปิ้งดรอปลงมาจากเมื่อกี้นิดนึงครับจากนั้นความแข็งแกร่งครับเมสซี่แข็งแกร่ง92นะทุกคนโอ้โหเมสซี่แข็งแกร่ง92ครับแล้วบาลานซ์อยู่ที่96นะ ตาบินาอยู่ที่78ครับเล่นได้70ถึง80นาทีถ้าใส่ไฟติ้งสปิริลผมว่าเล่นได้90นาทีเลยซ็นแมตต์รนไปเลยครับเมสซี่ยังไงก็เป็นเมสซี่ครับลงได้อยู่แล้วครับใส่ไฟติ้งสเิริลเข้าไปทุกคนเชื่อผมบาล้าน96พอแล้วโอเคแล้วบาล้าน96แต่แข็งแกร่ง92นี่สิเปีย้ยเปีย้ยชนกองหลังได้อะ ่างนี้คุณจะได้ร่างนี้นะดูคุณจะได้หลอดสีฟ้าสีฟ้าเนาะสีฟ้ามาอยู่1 2แล้วนะ1บาลานซ์ข็งแร่งนะ3ส,สปีดต,ต้นครับแล้ว4ปั่นโคง้ง5เซตทีสิบ6ฟินิชชิ่งครับ7การคงบอลครับ8การเลี้ยงบอลครับ เกบอลคอนโทรนครับแล้ว10เกมลุกคุณจะได้สีฟ้ามาอยู่10หลอดพระเจ้าพระเจ้าเลยครับคิงออฟฟุตบอลเนี่ยร่างนี้แหละคิงออฟฟุตบอลครับคุณจะได้หลอดสีฟ้ามาอยู่10หลอดเอาจัดไป ทุกคนใครชอบใจสีนี้ก็ตามมาครับขอคนละหนึ่งซับหนึ่งไลค์ด้วยผมเลือกในทางนี้ครับแนวทางเมื่อกี้แนวทางแรกกดออโต้อัพจะได้หลอดสีฟ้ามาอยู่ประมาณประมาณ9หลอดครับแต่ในทางนี้จะได้หลอดสีฟ้ามาอยู่10หลอดทุกคน10หลอดจัดไปเต็มเต็มสิหลอดครับเ m f ไรสี 4. ปีขวาร้อยสี่ครับ SS ร้อยสี่ครับไปดูปีกซ้ายนะปีกซ้ายอยู่ที่เก้าหกครับรอบลงมาเนาะซ้าย CMF เจ็ดสิบครับ CMF ไม่ต้องพูดถึงนะตัวนี้แนะนำให้เล่น a m f ดีที่สุดแต่ถ้าใครจับไปเล่น s s ก็ดีได้อยู่แต่หน้าเป้าไม่สนับสนุนครับ CMF ไม่สนับสนุนเอไม่ใช่ CMF สิ CF ไม่สนับสนุนแต่เล่นได้คมเล่นได้แต่สนับสนุนให้เล่น SS กับ AMF มากกว่าครับแลเดี๋ยวไปทดสอบกันว่ามันจะพิ้วแค่ไหน s c จะพิ้วยังไงจะคมยังไงปั่นโคง้โคงได้ยังไง99าสส่งผลยังไง แล้วดูทุกคนติดตั้งผมจะติดตั้งห้เมสซีปั่นฟีคิกครับไปดูปั่นฟีคิกล่างนี้จะได้เท่าไหร่หมาลองมนครับเปิดบนไกลต่ำนะ75ครับเปิดบนไกล75นะ แล้วยิงฟรีคลิกครับไปดูยิงฟรีคลิกกันก่อนยิงฟรีคลิกเมสซี่ครับ95นะบูสต์แบบนี้ยิงฟรีคลิก95ครับอ่ะฟรีคลิก95นะจอดฟรีคิกแล้วดูเตะมุมขวาครับเตะมุมด้านขวานะ85ครับก็อยู่กลางๆเนาะสรุปแล้วคือยิงฟรีคลิกดีที่สุดครับจุดโทษครับ จุดโทษจุดโทษทุกคนจุดโทษ99จ้าจุดโทษ99โอ้ยคิง bon. ออฟฟิศบอลคิงเดอะเบสซี่โอ้โหจุดโทษ99จ้าโอ้โหทุกคนสุดๆครับลูกโมงนี้คงไม่มีใครตั้งเอาไปมโมงเนาะเมสซี่โมงเจโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับประมาณนี้แล้วกันนะแนะนําให้เล่น AF มากกวัวเนาะตั้งนี้ SS ก็ได้ครับ AF ก็ได้แต่ไม่แนะนําให้เล่น CF แล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้มีประมาณนี้ครับใครยังเปิดอีิดตัวนี้ไม่ได้ก็ยังมีเวลาอีก2ส,สัปดาห์นะยังมีเวลาอีก10กว่าวันครับไว้ทุกคนโชคดีแล้วกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ For Fun Channel ผมทําได้คุณก็ทําได้คลิปนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับบาย I'm to mine to matter, I believe in me. I need to find more power in the day the to breeze. Me to find more power in the, the way i be. And when my mind turns out with the painful scenes, I need to scream out loud. a can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hits like a best hobby. Best I'm out here, make a move like a lobby. If you ain't with me, it's lost. see. And, and he's picked out the run. He's gone away. bitch better what my A lot a super goal. A lot of space like here. A real reverse. opportunity. It knows just what I need.